โอเค โอ้ยคำนี้มัน โอ้ตรุด แสดงว่าเกมนั้นเล่นไม่ได้นะพวกเราไปเล่นเกม Minecraft กันดีกว่า เราจะไปเอาชีวิตรอดนะครับโอ้โหได้เสียงแน่เลย โอเคนะครับ รอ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 ไปแล้วรอไปรอไป ยาวๆ โอเค โหลดเสร็จแล้ว อันนี้ Minecraft แท้นะครับลืมบอกไปอันนี้ Minecraft <sighs> โอ้ my god โอเคนะครับกดไปที่การสร้างนะครับแล้วก็กดไปนะครับ กด กด กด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 ไปนี่กดไปบ่นี่ เอาไม่ใช่โอเคโอเคโอเคมองไม่ค่อยเห็นหน่อย เอาสองอันนี้แหละ <laughs> เอานี้เอาซีดอะไรดีครับท่านผู้ชม เอาอันไหนช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะที่หลังครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ <coughs> งั้นพวกเราจะเลือกเป็นหมู่บ้านแล้วกันนะ กด เริ่มเลย <coughs> ซึ่งก็เป็นหวัดนะครับ ผมแค่โหลดแอป มาใจก็แบบโอ้โหอัดคลิปได้เฉยเลยอ่ะโอเคมา รอโหลดเกมมาครับซึ่งอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมอัดในเกมแบบนี้ โอเค ได้เวลารอโอ๊ย รอโอเคครับเข้าเกมมา ในเรื่อง <gasps> ว้าว nice ท่านผู้ชมมองเห็นไหมผมว่าตรงนู้นนะว่ามันน่าจะมี ว้าว nice เจอของดี <laughs> เจอของดีเฉยเลย อยู่ดีก็เจอของดีเข้าให้แล้วนะ อุ้ย ครับ ใครอยากให้ผมไปเล่นออนไลน์แบบ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ โอ้ โอ้ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันซีริผมไม่ซีรินะครับจริงๆแต่อาจ เอ้าเฮ้ยปลาเป่าอมตะตอนไหนเนี่ย เฮ้ยไป อดได้กล่องฟรีเลยท่านผู้ชมอดได้กล่องเลยนะ โอ้ลืมดู หัวใจ เงียบไว้นะครับท่านผู้ชม ผมลืม ได้ไงเนี่ยเดี๋ยว ไปดูเกาะกันเลย ว้าว nice ว้าวชิงหวังจอ ไป อุ้ยยังไงหมู่บ้าน เฮ้ยเจอหมู่บ้านเฉยเลยครับ โอ้ ว่าแล้วทางนี้อ่ะโอ้โหมั่มมัมมี่อ่ะ เฮ้ย ว้าว nice มั่มมาไป ยะโอ้ย ว้าว ดูดีกว่าดู ไม่ โอ้ยไม่กล้าตีเดี๋ยวกูเรียกมาค่ะ ข้าปิดปาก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 เฮ้ยเราไปบอกแล้วต้องไปฆ่าปิดปาก เฮ้ยไม่นี่ไม่ฆ่าปิดปากเลยดิเฮ้ย ฆ่าปิดปากกันทั้งสองคนเลยเนี่ย โอเค ได้ ไปดีกว่า ชั้นบน ท็อต ในตัวนี้มีท็อตไหมเนี่ยโอ้โหไม่มี โอ้โหท็อตเต็มเลย เดี๋ยว part แรกเดี๋ยว เดี๋ยวซอมบี้เกิด ไม่มีใคร ไปแล้วไม่ โดอีก ที่โดอีกห้องหนึ่งอ๋ออันนี้มันโดแล้ว อ้าวไม่เห็นมีชาวบ้านเลยเนาะ ตอนเพิ่งมาก็มีชาวบ้านเต็มเลย แล้วตอนนี้ ฆ่าโดยไม่ปราณีนะ เฮ้ยหมู เฉือนมัน โอ้ย โอ้ยจุดขวาน ที่จุดขวานพังนะครับท่านผู้ชม คนอะไรมันจะบ้าคลั่งใบบ้านนั้น โอ้ เย่ เอามาสักโต๊ะหนึ่ง เอาอะไรดีครับอะไรดี เอาขวานใหม่สิ โอ้ เราไปอีกด้านหนึ่งดีกว่า โอเคจะได้กดย้อนกลับแทน ก็ดี อุ้ย น่าจะลืมเปิดคลิปไหมนะลองเปิดคลิปใหม่แล้วกันครับสวัสดีผู้ชมกันนะครับอยู่กับผมเองนะครับ XXD นะครับซึ่งผมจะเรียกตัวเองว่า CAT แล้วกันไม่เป็นไรนะ วันนี้เราอยู่กับ CAT ครับนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้พวกอ๋อยังไงเจอชาวบ้านวันนี้พวกเราก็มาเล่นเลยครับภาคหนึ่งครับภาคหนึ่ง ไม่มีใครเห็นใช่ไหม ของใครนะไม่ ไปแล้ว ชาวบ้านแล้วตู้ ชาวบ้านเข้าบ้านกันหมดเลยเฮ้ย นี่มันได้อะไรไปเนี่ยโอ้ ว้าว ว้าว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 มีคน ผมเคยเห็นคนเขาว่างั้นว่าที่นี่จะมีแบบ พวก มังกรเยอะ อุ้ย อุ้ยผมไม่เชื่อเลยนะ เฮ้ย ถึงกับค้าง ของเยอะเกินโอ้ตอนทานไม่ไหวของ มันฟูนะโคตรจะฟูเลย เต็มไปหมดเลย โอ้ไม่รู้จะไปเก็บไหนแล้วโอ้โห ของ ดู โอ้ของโอ้ยลืมผิดที่ <coughs> โอเค เดี๋ยวจัดเก็บของ เอาอาหารมาไว้ด้านหน้าดีกว่าจะได้กิน แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล บอกเลยแอปเปิลมันอร่อย อุ้ยเกือบ มีเสียงอะไรออกอ่ะ เฮ้ยโอ้โหขุดได้ง่ายๆนี่ ไปแล้ว ในบ้านนี้แต่มันไม่มีอะไร น่าขโมยแถวนี้แหละ โอ้ยนี่ไง รัน นี่ก็เป็น ว้าวโอ้ยติด ว้าว ล่างใช่ไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ต่อเลยนะ วันนี้พวกเราจะมาสร้างบ้าน ช่วงหน้า วันนี้พวกเราต้องมาว่า พวกเราไม่มีอะไร พวกเราอะเนาะ มันจะไปทำบ้านหน้า โอเค เดี๋ยวค่อยปิดคลิปกันนะ โอ้ย เดี๋ยวไปฟาร์มไม้ก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันแน่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ฟาร์มไม้ <coughs> โอ้ย ฟาร์มไม้มาเยอะมากเลยนะครับ โอเค ใครอยากรู้ว่าโอไซโลนอยู่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วย อย่าลืมคอมเมนต์มาถามด้วยนะครับ ว่าอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะ <laughs> ละเล่น ละเล่น จุ๊บจุ๊บ โอเค ขุดมา นี่เขาเรียกว่าบ้านนะ บ้านของฉันนะมันเทพเกินไปอะ เดี๋ยวขอไปปักท็อตตามจุดต่างๆ ท็อตมาเยอะแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฟังก็คือ บอกว่าจะปักท็อตให้หมดทั่วทั้งบ้าน ไม่หมดอะนะ ขี้เกียจปัก เอ้า ตกเตาเผา What ตกเตาเผา วางไว้บน เออ เออ เอา ว่าหายไปแล้วไอ้อันนี้ อุ้ย มา อันนี้ก็อีก แปะ คาบอะไรได้บ้างอะ เอา อุ้ย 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 โอ้ ว้าว บ้านของฉันนี่มันจริงๆ แต่ไม่รู้ว่าซอมบี้จะเข้ามาฆ่าจะได้หรือเปล่า ไม่น่าจะเข้ามาฆ่าได้นะ เพราะว่าฉัน เข้ามา เข้ามา เออ ไม่มีเตียง วางเตียง ปิดประตู ซึ่งขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยล่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เอา ปิดคลิปสิ ปิด